นี่ดีแล้วสบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีทุกคนทุกท่าน เจ็ดโมงเลย เฮาสิไปอันนี้ก่อนก่อนอื่น <coughs> สิมาเปิดเรื่องไว้ มื้อนี้สิให้แม่โพสีกับโพสีมาเอาของอยู่ในห้าง เนาะพอดีมีเอื้อยใหญ่ใจดีทั้งเมืองนอกเพิ่นฝากเงินมาเมื่อวานนี้ ให้แม่น้องโพสีไปเอาของอยู่ห้างเด้อ เอื้อยเพิ่นฝากมาร้อยซาวดอลลาร์ เอื้อยใหญ่ใจดีเจ้าของอันข้าวปุ้น สองร้อยกิโลวาง งานอันบุญอีพ่ออีแม่หั้นแหละ
อืม
ฝากมาแต่ว่าเราบ่ได้อยู่เราบ่ได้ถ่ายคลิปเด้อเพราะว่า เราสิพาสาครไปหาหมอ ไปหาหลังจากไปหาหมอแล้วแล้วก็เราก็สิ ไปหาบักหลังไปหาผัวอีแม่สอน น่ะก็คุ้มข้างติดต่อพี่นางยังบ่ทันได้
ลุกลุกลุกมาดิ
ยังเธอสิเอายังแหน่แล้วก็เตรียมให้เธอโลด ไข่นะ ปลากระป๋องกับแป้งนัวนะ เพราะว่าเธออันต้องเอาอยู่แล้วแป้งนัวเอายาสระผมไปเด้อ กับซันซิล ที่เหลือก็ให้เธอจับมาเอง <coughs> ลุกไปเตรียมหน่อย
เออ
เอาติมเออสอง
เอาโลเอาโลไปก็ไปหอยแม่ในรถ ปลากระป๋อง
สำหรับแปรหัวยืงเนาะฮะ
มาลูก
โอ้จริงปลากระป๋องเบิดบ่
เออเนาะ ของปลาลอยละเมาเถอะละสองแพ็คสองแพ็ค
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อย
ก็เอาซ้ำนั่นแหละ
อืมเอาสั่นนั่นแหละ น้ำปลาเพราะว่าแปรหัวยืงหน่อยกินแต่ ข้าวกับน้ำปลาจับไปเฮ้ย
สองลูกไปยัง
สแตกลงไปเฮ้ยน้ำปลานะเฮ้ยเอ้ย
มันไปยังลูก
เห็นต้นสแตกลงไปหมอ หน่อยก็บอกขวดหน่อย
ทูแล้วญี่ปุ่นมันออกมา เอาไข่มาลูกแตะหนึ่ง
แป้งนัวเฮ้ยแป้กินหัวลกหัวหล่อนเหอะคมตัวล่วงไปเลยเฮ้ย
จับมา
เผอิญผัดหมอผัดยังมาทันมาพี่น้องเอ้ย
โทรบอกเขาแล้ว
ฮัลโหลค่ะ
เอาแม่บ่ แม่ใส่ถุงเด้อ ไปหาของนะลูก
นี่แหละที่ที่นวดนะเอาลงมาโลด แล้วก็มาซื้อมาอีกแบบนี้
เบิ่งลูกเบิ่ง
บอกหมอ
เดี๋ยวไข่ลูกขายของลูกขายของให้คุณป้านี่
นี่เป็นบล็อก
อืม
เออใส่ขู่กันบอกมาเด้อว่าใส่ขู่กัน จัดไปให้แปรหัวหยึง หลักอาหารสดเลยหมอมาหมอ ตัวนี้นะมันหมอสิได้ใส่อยู่แล้ว
ใช้ร้อยแนวผัดไข่ดิไข่เอาซอง โดย ทำยังไงครับ
บอจำนวนเงินมันก็หลายเติบอยู่ สมมติสิเอาจ้องก็เอาเด้อนี่เด้อ นี่ตัวใหญ่นี่ ไล่จ้องจ้องเอาจ้อง เอา เอาหวีให้แปลงหัวเยิงแหน่พอได้ไปหวี
ห้องทำอะไรวะซา
อืม
ก่อน
จานสำนีสกอนเดี๋ยวสิถึงเมื่อก่อน
ขายวีลูกขายวี
ได้กินข้าวแล้ว
กินก็บ่ได้ลุงฮิปสิให้ ลุงฮิป เอาเงินมาเลยสิบบาท
ก็แล้วลูก ค่ะ คนมาแล้วตอนนี้
บาทบาทตั้งสิบบาท เด้อ
อืม ของ ขอบใจคุณป้าเด้อที่อุดหนุน
ขอบใจคุณป้าเด้อที่อุดหนุน
ร้านสีเขียว
ร้านสีเขียว
ของเนาะ เอาไปไหม
เอาน้ำตาลมาแล้วห่อหนึ่ง อ่ะ เอาน้ำตาลมาน้ำห่อหนึ่ง
รอแต่คนมาเอาจ้าน้องสีมาหรือยัง นี่ไปใจ
รอแต่น้องสีมาเอา
จะแข่งมาที่ตรงที่เอ็นที่กินแม่ ไม่กินปากหวาน เห็นปะ ที่นี่ มีกัน อ่าอ่า ลงให้ลูกมอนเลยเนาะ
กินกาแฟบ่
กาแฟคือบอกเฮ้ย คือว่าพวกเรากินกาแฟบ่ ไม่เออ มาเลย
อืม
ขายนะลูกขายนะ จัดให้เลยป้าลุง คุณพี่เอ้ยจัดให้เลยนะ
ป่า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 ลุง
โดยสบายดีป้าป้าลุง
ป่าป่า ป่า
อย่าแปลเราเงงกงักงักเนาะ
แม่แม่ แม่
โดย
ตัวนำตัวนำ
อะไร
กอกนี่
เงียของน้ำ อย่าเฮ็ดลูกอ่ะ บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดมันบ่งามนะ
จัดการใหม่ก่อน
งานบ่ไร มาเลย ป้าดเธอเสียเมื่อใดบอกอาหารสดบัดนี้เฮ้ย เอาอาหารสด ป้าดยายแปร จะเสียเมื่อใดติ
ได้
จะเอามาหยังหมักหมัก
จักเลยมาขายยังไงเนี่ย
เออ
กินมันเลยบอกกัน
เมื่อบ่ได้เจ้าก็หาบมาเด้อให้ผัวเจ้าขี่รถ เป็นอะไรพี่อ้ายไปหาหมอน่ะ
โอ้ย
ใช่แน่เลย
อืม
ไปดูเล็กน้อย
ไปเออเกือบไปไปท้องยาคู่บ่
สิบสี่แล้วข่อยก็ได้
น้องสาวเองหมักสิบสี่เนาะ
เกิดบ่มีบ่
บ่มีเกิบ จ้องเด้อเอาอีบ่จ้องนะ อ่ะแล้วเราเฮ้ยจ้องนะ เอาตัวน้อยตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่แล้วมันงาม
เอาเบิดซองเฮ้ย
เป่า
อยากได้หยังหยิบมาอีก
ในเจ็ดสิบบาท
ตัวใหญ่นะซอง
เอาบ้านเจ้า
เจ็ดสิบ
เอาโลดหยิบมาให้ซะนอน เอายัง นับ เออขนมบัก อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดเบิ่งแล้วเบิ่งไม่สิถ่ายคลิปป้ากับลุงนี่
สองสี่หกมาหอดสิเอามาเอา เอาเนี่ยอีกเลยลูก
เอาติล่ะนั่นแม่ขึ้น
เอาตินไปหยัง
เออ
เอาจริงเนาะ
แพ้นั่นแหละ
เออสลับกันเฮ้ย
สอง สี่หกแปดสิบเอาเอาไปซื้อแล้วสิบอันพอ หมากินหมาเอา
โอตีนทงหนึ่งกาแฟทงหนึ่งเฮ้ย ว้าดยายแปรอึ้งเลยบ่มาเห็น ผู้มีอ้ายเขาไปนั่งนะเมียจ้ะผู้ เป็นหยังเขาไปโลดน่ะเสียตีนแล้วก็เขาไป
เออ
อาหารสดได้ไหมเพน
เออ
เอายังลูก นี่
แขกไปบอกว่า
โทษน้ำอีซีมาแล้วเดี๋ยวนี้นะอีแม่เมื่อแล้วคือบ่เห็นยายปอกยายแปรว่ะ
สีอัน ลกก้าก็อีใหม่
อยู่ไส
อยู่เพื่อน
ผู้ตัวกายพี่มาลกดำพี่
เออดำพูดของบ่จอย
อืม
อันนี้จะบาทเลยนะ สิบพัน สิบพันสิบห้าบ่ห้าบาท
ทราบาท อืมได้ก็ใส่ถุง อืม
สาม
แต่จุเพิ่นสิเอาเมื่อน่ะได้แหละเอาลูกชายมานำ เฮ้ยผัวสิหาบเฮ้ยเมียสิหาบแล้วเจ้า
เนี่ยหา ถ้าพัวหาก็ยันห่วยสิบสี่กว่าแล้วเจ้า เออไปหาหมอมาใหม่ๆซะ
เป็นเท่าไหร่ละ ครึ่งทางแล้ว
ได้ได้อันสองละ
อืมพวกอาหารสดเอาอาหารสดเลย
งานสด
ลูกศอกลูกชิ้น น่องกอกน่องไก่
ให้เขากินเนาะ น้องไก่
ปีกเป็ดปีกหยัง
เหนื่อยก็กิน
อืม กินกับข้าว ก็คักนะฮะ
อืม
บ่เนาะน้องชายเจ้าว่ายายแปมมักกินน้ำปลากับข้าวซั่นอีนี่จัดน้ำปลานี่ให้ลาวซั่น เอาหน่อยพวกบ่จักน้ำปลานี่ เอาสองบ่
บ่มันอันนั้น
ยังอยู่บ่
บ่ได้เอามาให้มื้อนั้น
เออยังบ่เออเอาขวดหนึงค่ะไปเมียน
อันนี้ก็แซ่บนะขนมแนวเบิ่งกับข้าว
อันนั้น
ยังอีหยัง เดี๋ยวเบิ่งตัวได้ขาดน่ะกระบอกเนาะ
แป้งนัวคือ
แป้งนัวเกลือปลาแดก
ยาสหัว
มักพริกก็ได้
แบบก็ได้สามห่อพริก ปลากระป๋องมาม่าอันนี้จะเส้นจะหมักแกงกดเซ็กนี่
แกงใส่กระป๋อง
เออ
เออ
หมักแกงหวะ
แกงใส่ปลากระป๋องบ่พอก็เพิ่มให้
ไอ้บ่เส้นนะ ข่าวดี
บ่มาบ่เสร็จนะ
อืม
ข่าวดีมันบ่ได้มีคู่มือนะคะ
เออ
อันละว่าอยากเปลี่ยนอันใหม่
เอาหยัง ก็ไปเมียนกินไปเออ จะอยากได้หยังก็ไปหยิบเอามา มันมีจะ เออมันมีกับ
เปลี่ยนเอา
เออก็ไปตั้งเมียน เออก็เปลี่ยนเอา ไอ้ร้อยได้ไหมนะ พักกันครับ เออในลุมพอแล้วเจ้ากับปลาแดกไปตั้งเมียนน้ำหมูมัน สาม สี่บ่
เอาหาโลดนะ
ค่ะออกตัวปลาแดกให้
อ๋อจะหายเอื่อย กินตรงน้ำมา เอ้า
เพิ่มเพิ่มขึ้นอีกห้าสิบ เพิ่มขึ้นห้าสิบเป็นหนึ่งร้อย รูปไปตั้งบ่ได้เห็นหมูมันได้ยายแปร
ต่าง
น่าน่าน่าทางหน้า
โอ้ย โอ้ย ข่อยเบื่อยายนี่ดิอ่าน เอาหากระปุกซะบ่
เออกัน ให้น้องนะ ไว้ไว้ไว้ถ่ายคลิปเรียบไป
ตุ้ม
ซะบาท
ตุ้ม
เอาเอาไปกิน
เขากินนี่
มีตู้เย็นอยู่แต่วะ
นี่
ป๊าดโต เธอเสียเมื่อยจังไดเนาะ หม่ำจกมกก็นำก้นเขาอีก
อันนั้นเสียน้ำมันแน่ไหน น้ำมันใส่โดด
เออ ได้ได้ได้
อืม อืม
บ่ได้พอมึง
เอาน้ำมัน เอาน้ำมันสองขวดเนาะ
ของเฮาเที่ยวมาพี่เด้
อืมอืม
สิเอาใส่รถแล้วบ่หัวนี่ได
อย่าใส่โดดโดด
อืมเอาไปใส่รถ น้ำมันเฮ้ย
มันโหลด
อืมเพิ่นมักกินกะปิเนาะ เส้นน่ะมา เขียนใส่แล้ว
ก็จะว่านะทุกคนมากแต่
อืม
แต่ว่าเปลี่ยนเอาอยู่เพื่อนนะ
คือบ่เอาสิบโลดซะ
ฮะ
คือบ่เอาสิบปองโลดซะ
มันบ่ได้จะดีบ่ได้มีกูมือได้
เออตัวใดมักกินแล้วเอาโลด
เอามาอีกหาเลย
ให้พอเลือกเอามา
พอเส้นยังตำอยู่เลยกินกับต้มน้ำมัน
อัน ด้าน
เอาน้ำมันไปให้ลุงนั่นน่ะ
ช่องยางนี่นี่บ่ จำนี่เพิ่น
เออ
มี
ได้หาย
เอา
รุดหนึ่ง อืม
นี่ ปาด
นี่อันนี้เดียวนะบ่
ว้ายจับ
ห้วย
เนาะพี่ พี่จะจัดให้ทุกวันใช่ไหมหรือยังไงนึกเลยบอกว่า เออ เพิ่นกับมันมีผู้ใหญ่ใจดีคู่มือแล้วเนาะนานๆมีที่แม่นบ่ล่ะ
อืม คุณพี่
ยายแปรเพิ่นมากินน้ำพริกกะปิเฮาก็ต้องคู่กับปลาทู
ยายแปรเอิ้นว่าจังไดวะเนาะ อ่ายายแปรขอบใจผู้ใหญ่ใจดีนะยายแปร
ขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้ออยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยให้โชคมัน
ดูหลานชายกัน
รางวัลที่หนึ่งเด้อ
โอ้บ่ลูก
ปลาทู ไม่ถ่ายคลิปก็ลูกไม่ถ่ายคลิปก่อน ลุงเพิ่นบ่อยู่เนาะก็เลยว่าให้ชุมเฮาจัดการให้เอาซองบ่พี่อ้าย
ปลาทูหาทง
เออ อืมอืม น้องไก่ตีนไก่ไปย่างเอาไปโลดเฮ้ย
อืม
ลูกซอกลูกชิ้น
เจ้าสิเอาหยังก่อนเนาะเอาน้องไก่บอกขึ้นไหน
เออ ตามใจไม่ค่าโลดนี่ เนาะพี่อ้าย เนี่ยแซ่บๆตีนไปย่าง
ตีนไก่หนึ่ง
สอง น้องเฮือนมันนี่
ไก่สดอืม
อกมันน่ะนี่เนาะ
อืมฮะเอาใหายแล้วพี่ไอ้ อันนี้เด้
เลือกไหน อันยังก่อน
ไก่เห็นเด้
ไก่ไก่บ่
อืม บ่แล้วอันนี้มัน
น่องบ่
น่องมันแต่ว่า
เออน่องมัน
เอามาไว้ให้เขากิน
เออไปใส่ตู้เย็นเมียนมันบ่ได้เน่าได้ยาย คุณพี่ก็สิมื้ออื่นว่าห่วยเนาะค่ะยายแปรโชคดีค่ะมื้ออื่นกิ้งมาอีกคุณพี่จัดให้อีกเฮ้ย
จัดมาอีกเด้อ
เออ
สาธุให้มันคือความเว้าสาธุให้อยู่ดีมีแฮง
ตัวได้ อืมอันนี้นี่เฮ้ย เป็นในไก่
เครื่องในไก่ ปีกเด้ปีกบ่มีบ่ ลูกชิ้นเนี่ยเด้อเอาลูกชิ้นให้เขาเนี่ย ให้เขาไปหนึ่ง
เฮ้ย แองอยากได้อันนี้เฮ้ย
เตาบ่ เออได้อีดอก เลือกเอา
มีหน่วยข้างนอกคนมา
บ่มึงเลือก แล้วไปไหวเฮ้ยไปแดก
อืม ยังมันนะ
ขอบคุณเด้
เด้พี่น้องของ
อพี่เนาะที่อยู่ข้างหน้าที่เที่ยงคือของเรื่อยเนาะก็ให้ทางเขา ให้เรื่อยที่แห้งกับฝากคุณไปเรื่อยเด้อเนาะ แม่
เตาเอาออกหรือเปล่า เตา
เอาออกแล้ว
เอาออกแล้ว เออมันเอาเตาหน่วยหนึ่งเอ้ย เตากระติกเนี่ยของของใช้ ได้ครบ
เอาไปสิ ข้างหน้าดิ
ขอบคุณ ฮะ
ข้างหน้าอย่าขึ้นจักไอ้ขึ้นพี่พ่อจัก
ขอบคุณพี่หลายๆเด้อที่อุดหนุนเนาะ
เป็นไงเป็นไง เป็นน้ำแข็งจังหวะ
ไปเก็บใส่ถุงมานี่
แก่กันไปแก่กันมา
ยายจ้องยายจ้องกันหนึ่งเนาะ
ได้เงินน่ะ
เป็นของใช้ แนวกินอาหารสดเอ้ย อาหารสด ไปละพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อโอ้ ฝนก็ตกแห้ง ได้อยู่เฮ็ดอ่ะ
โอ้โห